ส่งเซอร์ไพรส์มาคืนข้ามปีเลยนะคะ YG แอดก็เลยทำให้ดูเป็นคลิปแรกของปี 2566 นะต้อนรับปีใหม่ไปเลย แล้วก็บอกเลยว่าเป็นข่าวดีมาก เพราะว่าเขาบอก Baby Monster นะคะมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะทุกคนสมาชิกทั้งหมด 8 คนนั่นเองนะคะแล้วแอดก็ปักเมนได้แล้วด้วยค่ะว่า เอ๊ะ แอดจะเชียร์จะรักจะคลั่งไคล้คนไหนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าน้องคนนี้ก็เป็นแทกุกลายอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็เต้นอยู่หน้าสุด <laughs> ปังไม่ไหวแล้วค่ะ ก็หน้าเด็กสักขนาดนี้นะคะ ไม่รู้เลยว่าเป็น mentor นะคะ นึกว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วนะคะ นั่นก็คือลูกพี่ของเรานั่นเองค่ะ ลูกพี่ Lisa นะคะ โอ้โห เรียกว่างานนี้วายใช้คุ้มจริงๆนะคะ ให้น้องเราสอนเรื่องการเต้น ก็นึกออกอะนะ มีของดีอยู่ในมือขนาดนี้นะคะ มีเรียกว่า ลายเต้นที่หาตัวจับได้ยากที่สุดในโลกอีกคนหนึ่ง จะไม่ให้ train เด็กๆนี่ก็คงไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอย่าลืม up นะ up status up ตำแหน่งให้น้องลิสของเราด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่รู้เพราะว่าเมื่อคืนนี้เนาะทาง YG เขาปล่อยเป็นคลิปออกมาเป็นการเปิดตัวค่ะ Baby Monster ของจริง แล้วก็มีสัมภาษณ์นะ 2 ใน 4 สมาชิก Blackpink ด้วยนั่นก็คือน้องลิสกับพี่เจนนั่นเองนะคะ น้องลิสก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าทั้ง 7 คนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเข้ากันแล้วก็แบบว่ากลมกลืนมากๆเลยนะ ส่วนเจนนี่นะคะก็บอกว่าเป็นอะไรที่แบบทำได้ดีมากนะสำหรับเด็กๆกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นการตัดแบบว่าคัดสลับบทสัมภาษณ์สั้นๆนะ มีสัมภาษณ์พี่ฮุนนี่ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของแบบการทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแอดบอกเลยว่า ดูน้องลิสสอนเต้นนะมาเป็นแบบ โค้ชให้ขนาดนี้คือ ลำตัวน้องลิสนี่คือตรงเป๊ะเลยนะ แล้วดูแบบล็อกท่าคือแบบ ระดับเซียนระดับครูจริงๆแหละนะคะ ซึ่งเชื่อว่าน้องๆทั้ง 7 เนี่ยได้พลังบวกเนาะพลังบวกของแบบว่าไอดอลนะของค่ายซึ่งแบบเป็นแรงบันดาลใจมากๆอยู่แล้วแหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ย Lisa ดูแลสมาชิกสาวๆเหล่านี้นะคะ มาเป็นเวลากี่ปีแล้วด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆเขาก็แบบเลือกเฟ้นกันมาแล้วก็เคี่ยวกันอยู่นานแหละ ประมาณนี้นะคะ กลายเป็นแบบรุ่นพี่ไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยน้องลิสเนี่ยยังดูเป็นเด็กน้อยในสายตาเรานะคะ แต่เป็นระดับ top นะ เป็นแถวหน้าแล้วก็เป็นรุ่นพี่ไปซะแล้วนะคะ ที่ต้องคอยมาหมั่นฝึกหมั่นสอนให้กับน้องๆนะ กลายเป็น gen ต่อไปจะขึ้นมาแล้วอ่ะ มันยังไงเนี่ยนะใจหนึ่งก็ใจหายนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็ได้เห็นความสามารถของน้องลิสที่มากขึ้นด้วย ทุกคนก็ต้องมีวันที่เติบโตขึ้นเนาะโหอันนี้มันเป็นอะไรที่พลิกมากพอข้ามปีปุ๊บเห็นบทบาทเห็น gen ใหม่แล้วมันก็ นะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไวจริงๆเลยนะคะทุกคนแต่ไม่รู้แหละแอดเป็นเมนของเนี่ยแหละค่ะคุณครูพี่ลิสเนี่ยแหละนะคะที่เต้นนำหน้าเนาะ แล้วก็พอปล่อยคลิปออกมานะคะก็คือเป็นกระแสมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของสมาชิกนะที่เป็นเด็กสาวชาวไทยอายุน้อยจริงๆนะน้อยไปไหมน้อยไปสำหรับแอดหรือเปล่าเสียงเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบคนในวงการอยู่แล้วด้วยแหละแล้วก็คือมีความแบบดีกรีเต้นฟาดเต้นแซบเป็นทุนเดิมแล้วก็มีคนที่แบบได้รางวัลแบบระดับนางแบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะ YG ก็เหลิงกับความสำเร็จของ Lisa นะคะรอบนี้แทกุกไลน์นะคะมา2คนแน่นๆไปเลยค่ะมีน้องชื่อว่าน้องแพรคนหนึ่งอายุ17ปีนะคะและอีกคนหนึ่งก็คือชื่อน้องแคนนี่นะคะอายุแค่13เองทุกคนโอ้แต่ดูเป็นสาวแล้วเหมือนกันนะแล้วก็บอกว่าเห็นบอกว่าหยางนะเปลี่ยนค่ายนี่แหละเปลี่ยนชื่อให้น้องเป็นชิกิตานะคะไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่าชิกิตาน่าจะใช่นะ CHIKITA นะคะจริงๆน้องก็คือชื่อแคนนี่นั่นแหละ เขาก็บอกกันว่าน้องแคนนี่เนี่ยเป็นน้องสาวของ Copper The Star Idol ด้วยนะคะแล้วก็คือจริตคือเต้นฟาดฟาดสับๆมากเลยนะ มัมมีหลายคนก็เริ่มจะมาปักเมนกันแล้วนะคะบอกว่าชอบน้องผมทองอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะแอดคงต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าตอนนี้ยังเทใจให้กับนี่ละค่ะรุ่นใหญ่อยู่นะคะเพราะว่าคิดว่า เสน่ห์การเต้นที่มันแบบว่าหยุดมองไม่ได้เลยเนี่ยก็ยังไงก็ยังมี Lisa ยืนหนึ่งในใจนะคะสำหรับแอดแล้วนะจ๊ะที่เหลือคงต้องใช้เวลาพิสูจน์กันไปอะเนาะเพราะว่าน้องลิสของเราเนี่ยมากกว่าการเป็นไอดอลการเป็นนักร้องนะคือน้องผ่านทุกอย่างมามากมายจริงๆแล้วมันหมายรวมถึงชีวิตนะคะแล้วก็ความทุ่มเททั้งหมดของน้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปักเมน Lisa ค่ะแน่นอนแน่นอนนะได้ระดับ top form ขนาดนี้มาสอนก็ยังไงก็รอติดตามผลงานของ Baby Monster เหมือนกันนะก็ให้กำลังใจน้องๆกันไปนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน Happy New Year นะจ๊ะต้อนรับวันแรกของปีเดินทางไปเที่ยวไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ